สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดินหน้าสนับสนุนโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารให้ได้มีน้ำไว้ใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อบริโภคอุปโภคอย่างพอเพียง พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก เป็นประธานเปิดโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประดิษฐ์เฟื่องฟูรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยผู้แทนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล การประปาส่วนภูมิภาค และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมพิธีณกองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนินนอกเขตพระนครกรุงเทพ โครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง เป็นโครงการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ทั่วประเทศ โดย PEA ได้ยกเว้นค่าไฟฟ้า ณ บริเวณจุดจ่ายน้ำถาวร จุดจ่ายน้ำชั่วคราว และค่าธรรมเนียมต่างๆ เกี่ยวกับการขอใช้ไฟฟ้าที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จุด คิดเป็นหน่วยการใช้ไฟฟ้ามากกว่า เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ หน่วย รวมทั้งสนับสนุนด้านบุคลากรยานพาหนะบรรทุกน้ำ ถังบรรจุน้ำและน้ำดื่ม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยแล้ง ซึ่งความร่วมมือนะครับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้สนับสนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญนะครับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มีส่วนครับในการช่วยผลักดันเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้หมดสิ้นไปช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นด้วยครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมยศณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ